คนรอบตัวยังห่วง เป้ยรีโพสต์ข้อความเพื่อนที่อวยพรให้โชคดีในทุกเรื่อง ดาราสาวสวยเป้ย ปานวาดรีโพสต์ข้อความเพื่อนที่อวยพรให้โชคดีในทุกเรื่อง งานนี้คนสนใจและแห่ห่วงมากมาย โดยขอให้สู้ๆและรอฟังคำตอบจากปากของเธอ ทำเอาวงการบันเทิงร้อนแรงไม่หยุดหลังจากที่ชาวเน็ตในโลกออนไลน์ ต่างมีการจุดกระแสและพากันมาโฟกัสเรื่องการอันฟอลโล่ไอจีกันของคู่รักสุดฮอต เป้ย ปานวาดและสามีหนุ่ม ป๊อป นิธิ ทำเอาแฟนๆ ตกใจเป็นอย่างมากหลังจากที่ทั้งคู่ถูกจับตามองว่ามีการอันฟอลโล่และลบภาพคู่จริง ล่าสุดแม่เป้ยได้โพสต์คลิปอวดสัดส่วนหุ่นในไอจีส่วนตัว ซึ่งมีชาวเน็ตและศิลปินในวงการต่างเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่เป้ยอย่างมากมาย ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดในอินสตาแกรมของเป้ยได้มีการเคลื่อนไหวผ่านสตอรี่และลงรูปงานพรีเซนเตอร์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งแฟนๆ ก็มาไลค์และปาหัวใจให้หนักมาก แต่ที่หลายคนโฟกัสคงหนีไม่พ้นการรีโพสต์สตอรี่จากเพื่อนของเธอ ที่ทำเอาหลายคนสะอึก งานนี้คนเห็นก็พากันมาแคปรูปนี้และไปให้กำลังใจเป้ยอย่างมากมาย